ดีพี่น้องเม่แหงคาย e หน่อไม้นะพี่น้องมื่อนี่เออไข่มะพร้าววอลฟิขอโทษพี่น้องมาซื้อเอาพวกกระจกดค่ะตกสามเซนเด็กพี่น้องพวกเพื่อนมาซื้อมะพร้าวน้ำแม่แหงค์เม่แหนงขายหน่วยซี่พันพี่น้องซี่พันกับเงินไทยกัเป็นจักบาทวะเกือบเกือบซาบบานพี่น้องเอ้ยเด็กมะพร้าวไผ่กระจ้าขึ้นยีเทิงงแแม่หนเอาลง เทืาเราสามเท่อซีเท่อปีนึงขึ้นคันใดและเพิ่นกับเส้นเส้นปลายส้นึ่งกระลายนวดยู่เด้พี่น้องเอ้ยเส้นละเท่าพอซาบพี่น้องเอ้ยเดิ้นวดละสี่พันขายยกคันเอาไปขายยกบปเลยพี่น้องขายย่อยละนวดหกพันเจ็ดพันผุ่นแหลมเปนแห่งขายอันนี้เป็นเขึ้นเอาเม็ดละขายยกละขายถึกเอาใส่ได้เงินบาทเดียว นะวาสบายดีไหมเบิ่งดังเพื่อนพี่น้องออกดังให้พี่น้องเบิ่งแน่ดังดังจิกเลยสบายดีอีกดูลูกสบายดีพี่น้องยิ้มงามยิ้มงามเลย้งามให้พี่น้องเบิ่งด้มงามดเฮ้ยโอ้มุดเข้าตาลูกเด้อค่ะบ่ออกให้เบิ่งลูกค้าเพิ่นพี่น้องมาซื้อัข้าวเพิ่นขี้จำโบเด้อพี่น้องเด้จโบเพิ่นมาเอา ลดตุกตุกเอาลงวันนี้อีกแล้วก็อีกสุระเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดกูเหละลงอีกปีหนึ่งเอลงสี่เทือกปีหนึ่งเพิ่นขายสี่เทือกได้พี่น้องมือนั้นสาวดุกรีวิวให้เบิ่งกุ้งมะพร้าวมือนี้เพิ่นขากลับมาซื้อเอาเลยพี่น้องเลยเพิ่อนขาประจํามาซื้อตลอดเรากับเที่ยวมาซื้อตลอดช่วงนี้กับเบรกขายดีเป็นได้เพิ่นเพิ่อนว้าววา ช่วงโควิดเดี๋ยวนี้เลิกบริขายปนไดเพันหากระสีมาเปิดขายประมาณจากเดือนก็จะว่าหากระโมงทิศที่น้องเลยเพิ่งนยังบให้ขายเดีซะหากระลืมนี่บ่อนนี่ก็เป็นบ่อนล้างถ้วยล้างถ้วยโอ้นพี่น้องโกมกพร้าวข้างเฮือนเพื่อนนี่แหละเมื่อสวรรค์เออเ้นละเมื่อสวรรค์ จับเอาแม่จับเอาหน้าว่าเนี่ยค่ะยานมะพร้าวลุนใส่หัวแม, <า S 1> ม่แดงเพื่อกระเรียมสิไปตลาดพี่นอ้องจะขายข้าวเคียบพี่นอ้องเออจะขายมะพร้าวก้อนเพื่อนวะขายมะพร้าวเอาเงินชัถุงก,ก้อนจะขายขายข้าวเคียบอีกหาเงินหลายทางนะแม่แดง <ตำ S 1> จักงแม่แดงมิตั้งแต่ขายนะ <laughs> ทั้งน้ำไม้อันเป็นพวงอีพี่น้องเออน้ำไม้ส้มเพื่อนส้มน้ำไม้เนี่ยส้มน้ำไม้มไมนนอันนั้นหนึ่งมักเขา้า หนึ่งมากเข้าให้เยมนจะล่งนึงอยู่ดี่ากเป็นข้ามันสิเป็นนามนามทันดีมะเข้าคือว่า่เต้เต้ดิดนะบอกคือลูกนกเม่ไเออพูดผิดซ้ำเปลนาเน็นนั้นแหละโอ้ยคอยเห็นคอยละเจนเนคอยเอามาเ็นแดงอไเออแม่ละ สีส้มส้มมันดีได้มันดีตั้งทรงดีอย่างไรกินนะเนี่ยหมักข้าวเขม่าเนี่ยเอออยู่ไทยกะเจ้าสีเรียกว่าฟักข้าวนะหมักฟักข้าวเสรบมนวลดอกไสนวยดอกไฟเนี่แหละลายอย่างนี้นะให้กะเจ้าขึ้นเอาเองเลยด้พี่น้องเพึ่นมาเื่อนก็ขึ้นเลยนวยสองพันกีบ บได้แพงนะทึกๆหนึ่งอยู่เท uh, ิงผุ่ยังอีกประมาณ3 4มสี่แซงพี่น้องแต่มันยังอ่อนอยู่ฮะกับบพ้าเอาลุงเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขอไพ่เ้อพี่น้องเ้อสั้นๆเช่นๆกันเลยกองเฮาบ่มีระบบกันสั้นนะพี่น้องขจ้าขึ้นเทิงขึ้นไปเอาลงมาหมดลายเตะพี่น้องเอ้ยหมดดำหมดดำที่ยันมันอยู่นกุกเกษนาพี่น้อง เพื่อนขึ้นเพื่อนก็อยากเพื่อนปไปเอาแป้งขึ้นไปท่ามันเองกัดพวกเพื่อนแหละแท้ๆเพื่อนมาขึ้นเพื่อนเอาแป้งมาพี่น้องเบิร์พี่น้องนาวายานบ,บ,บ,บุบกาขี้จมโบนะ<อ>ขี้จมโบข้าจามาซื้อมะพร้าวานาว้า่าว,ว,า,วาเอ้ยนั่งเจียดังวิกพี่พี่น้องเอ้ยปลาเพื่อนกับ อันเพื่อนว่าวันลานจนให้อเทวาว่าออกกําลังกายละจนดังจี้นาะงลุงเนาะรถเพื่อนกับโบมี่หอดอันมุ้งด้วยพี่น้องจักเพื่อนออกไปใส่แล้วอันมุงนหมบะเออออกไปเห็นหลังคาไหมเพื่อนว่าพี่น้องเลยลงมาพี่น้องบาย่างสิเปลี่ยนอาชีพแล้วนี่ขับรถแล้วนี่ขับรถแล้วพี่น้องไปส่งนาหมกเ้าหมกเ้าคักนาะรถลาวนี่ ไปวะไปบ,ไปบอยยังครับเป็นบ่โอ้ยบเป็นมีกระเพิ่นอยูนแล้วเป็นบ่จะวะครับแม่สิให้เงินหรอกกันครับเป็นอทโษให้ซาบ่ะเด็กพี่น้องวิธีเพื่อนเอาลงกับย่อนใส่เสื้อลงมาเลยเด็กพี่น้องเด้อ มัดใส่เสื้อเดยมัดใช้เสื้อแล้วก็ย้อนลงแล้วละพี่น้องเพื่อนเอาลงสี่เซงพี่น้องมะพร้าวไผ่ได้พี่น้องเด้อเป็นยาได้แไผ่กิ่นกระเซฟอยู่ได้มะพร้าวนี่พี่น้องอันพ่อบัวเพื่อนปลูกเด้พี่น้องเด้อปลูกปลูกประมาณสิบปลายปีและพี่น้องจึงได้เป็นมาก หากมันเป็นก้อนแล้วเป็นมากก่อนแล้วพี่น้องมากได้รีบกบับเอาเลยมากได้ตึงกับเอาเพื่อกระิีนับเป็นหน่วยขายพี่น้องหน่วยสี่พันสี่พันเกือบอันห้าพันละพี่น้องเป็นทำนั่นนะเบื้ฮงคือสีบโบเป็นได้มะพร้าวอันนี้ฮะบัดแล้วนวลมันก็คักอยู่ได้ มันกาบบางแบบฟ้าวนี่นะเพื่อนวอะเพิ่อนว่นวแต่แต่โควิดหาการเลิมมาขายมือนีพี่น้องเอ้ยโ,อคโควิดนีเฮ็ดให้คนลำบากหลายเนาะลูกอันนี้เนาะได้ยินข้าววัลละบาทอีกเลยลได้คือว่าเนาะได้ยินข้าวเจ้าแจ้งการมาบ้านเฮาก็มีแหละผูผู้ติดเสื้อใหม่นี่คนหนึ่งว่ามาเตสิได้ญี่ปุ่นบอกเกาหลี พี่น้องวิธีลงกับแขนเสือ้อลงมาเลยพี่น้องมวดลายไว้เบิดเท่านั้นเลยเนาะบบยังเิ่ดกันนับหน่วยมะพร้าวพี่น้องตัวใดบบเป,ป็นเจ้ากระตัดออกมาให้เพาะกันเลย สามสิบแปดหน่วยพี่น้องโดย,โดย,โดยพี่น้องเพื่อนบบกับสิบไปเบกใส่รถแล้วพี่น้องเอ้ยผ <c oughs> ู้เบ,บกมะพร้าวนี่ก็คักเทไรผู้ไปซื้อมะพร้าวนี่ก็ได้เอาเห็ดอยู่อันนั้นในบอย่างก็เอาลูกมาคนไปให้เพื่อนใส่รถพี่น้อง <c oughs> เด้เพไปนก็ใ hmm. ส่รถเพื่อนสีเมื่องเลยพี่น้องเด้อโอ้ได้เต็มรถตุกๆหนึ่งเนาะไปอ่าเพื่อนสีเมื่องเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ทีได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวดุ๊กเบาย่างในเด้อจ้าขอบใจเอฟซีทุกคนเด้อบ๊ายบายบ๊ายครกับเขาวกันเลย